ใครเปิดมาเจอคลิปนี้วันที่ 9 ต้องบอกเลยชีวิตก้าวหน้า นะก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปในจุดที่ประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่นะเอามาดูกันค่ะว่าคุณจะก้าวหน้าเรื่องอะไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ ทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยมาดูกันค่ะว่าคุณจะก้าวหน้าเรื่องอะไรกันบ้างโอ้โห ต้องบอกเลยก้าวแรกเลยนะที่มันจะทำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าคือคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาคุณจะก้าวหน้าก้าวไกลเป็นที่รักของใครๆหลายๆคนนะชีวิตจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลืออยู่เสมอและตลอดเวลาคุณจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณจะมีคนคอย support มีคนเมตตาอยู่เสมอนะก้าวหน้าอะไรอีกในเรื่องใดอีกขอดูพลังงานหน่อยค่ะโอ้โห ความรักก้าวหน้าการงานก้าวหน้ากิจการการเงินก้าวหน้า ธุรกิจก้าวหน้าดูจากพลังงานต้องบอกเลยมีความก้าวหน้าและมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตมากๆสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้มีโอกาสเหลือเกินหากทำงานอยู่งานจะมั่นคงลงหลักปักฐานได้ถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยนะมีความมั่นคงมีโอกาสที่จะลงหลักปักฐานนะเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนให้กับคุณได้นะในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าการงานมั่นคงขนาดนี้การเงินมันก็มั่งคั่งนะสินะ ส่วนในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่มั่นคงก้าวหน้า ถ้าโสดอยู่แอบชอบใครมีโอกาสจะก้าวหน้าความสัมพันธ์ก้าวไกล นะมีโอกาสที่เขาจะชอบตอบมีโอกาสที่เขาจะรักตอบนะหรือถ้าเกิดโสดอยู่นะไม่ได้มีชอบพอใครก็ต้องบอกว่ามีโอกาสว่าจะมีคนมาชอบพอคุณ นะจะโดดเด่นมีเสน่ห์นะเสน่ห์แพรวพราวกว้างไกลทำให้ใครๆหลายคนตกหลุมรักส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนเตรียมตัวเลยค่ะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะก้าวหน้ามากขึ้น อาจจะมีคนใหม่ๆนะที่เข้ามาชุบชีวิตคุณทำให้คุณมีชีวิตที่เบิกบานนะมีความรักที่มั่นคงนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะ take action ในสัปดาห์นี้ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงทางจิตใจมากยิ่งขึ้น ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วมีเกณฑ์เหลือเกินงานแต่งน่าจะมา อาจจะมีการพูดคุยทาบทามหรือว่า สู่ขอกันหรือว่าขอแต่งงานกันหรือว่าพูดคุยกันเกริ่นๆไว้เลยนะว่าอนาคตจะมีการแต่งงานวางแผนมีลูกอะไรต่างๆคุณจะรู้สึกมั่นคงในชีวิตความรักมากๆในสัปดาห์นี้